แบบผมเหมือนในโฆษณาแชมพูเลยคือแบบผมเงามากนะคะดูสิ
เนี่ยเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ Oilly Diary วันนี้ออยจะมารีวิวนะคะออยจะมารีวิวเครื่องหนีบผมนะคะหนีบผมตรงได้นะคะแล้วก็ทำผมเป็นลอนได้นะคะคืออันเนี้ยเราซื้อออนไลน์มานะคะเราซื้อออนไลน์มาแล้วคราวเนี้ยเราก็เลยจะมา แกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันนะคะว่ายี่ห้อนี้ มันใช้ดีหรือเปล่านะคะซึ่งเขาอะได้ใช้พรีเซนเตอร์เป็นดาราด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะไปฟังกันเลยว่าเครื่องนี้มันมีดียังไงค่ะหลังจากที่ฟังเสร็จเราจะมาทำผมไปพร้อมๆกันค่ะ
เริ่มต้นจากแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คือเขาใช้กล่องที่มีคุณภาพมากนะคะ คือส่งถึงมือเรานี่กล่องไม่บุบเลยสักนิดนึงนะคะ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ครบครัน แล้วก็นี่พรีเซนเตอร์คนสวยของเรานะคะ Cool A Styler นะคะ เขาทำจากแผ่นเซรามิกที่เคลือบน้ำมันไว้นะคะ ช่วยป้องกันเส้นผมด้วย double double ionic นะคะ เพื่อปกป้องเส้นผมของเราจากความร้อน แล้วก็หน้าจอนี่คือเป็นแบบดิจิทัลค่ะ เป็นแบบ Smart Touch นะคะ ข้างในก็จะมีการ์ด thank you สวยงามนะคะ บ่งบอกถึงแบบใส่ใจถึงความละเอียดความใส่ใจของลูกค้านี่ก็มีรูปพรีเซนเตอร์ของเราอยู่ด้วยนะคะที่การ์ด thank you แล้วก็จะมาด้วยคู่มือการใช้ค่ะ คู่มือการใช้ก็คือเขาจะมีมอกรับรองด้วยนะคะ ว่าได้มาตรฐานตามมอกแน่นอน แล้วก็ต่อมาก็คือมีกิ๊บหนีบผมสองตัวค่ะ ก็จะเป็นสีชมพู rose gold นะคะ นี่สวยงามนะคะ กิ๊บเขาออกแบบมาแล้วก็มีหวีด้วยนะคะมีหวีแถมมาด้วยค่ะ
นั่นแหละค่ะนั่นก็คือคุณสมบัติของเครื่องหนีบผม Cool A Styler นะคะโอเคค่ะเราไปทดสอบสินค้าพร้อมๆกันเลยว่าจะมีผมผมได้ตรงไหมแล้วก็ทำผมลอนจะเด้งไหมโอเคเราไปกันเลยค่ะ อ้อยจะบอกก่อนนะคะว่านี่คือสภาพผมแบบ คือข้างในอ่ะจะเห็นเป็นคลื่นนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเรายืดโคนดัดปลายนะคะเออตรงนี้มันก็อาจจะแบบเออไม่ค่อยฟูหน่อยแต่ข้างในนั่นคือแบบเนี่ยผมมันจะเป็นคลื่นนะคะเพราะว่าผมมันเริ่มยาวออกมา ออยจะแบ่งผมเป็นสองฝั่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งเราจะทำตรงอีกฝั่งหนึ่งเราจะทำลอนค่ะ โอเคค่ะ แบ่งผมนะคะ ความร้อนนะคะ ออยเลือกที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาค่ะ ว้าว นี่นะคะ ช่อแรกของเรา ถ้าใครกลัวร้อนนะคะ ก็ใช้หวีได้เนาะ เพราะว่า เขาก็แถมหวีมาให้นะคะ อืม จะเห็นได้ว่า ตอนที่ออย เลื่อน เครื่องหนีบผมลงมานะคะ รู้สึกว่าแบบ คือผมอาจจะลื่นมากอะรู้สึกอะเออแบบลื่นเลย ไม่สะดุดเลย แล้วก็เครื่องไม่กินผมเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ย คือแบบ โอเคค่ะ ไปที่ช่อต่อไปค่ะ นี่นะคะ เรามาลองพร้อมกันอีกครั้ง นี่เห็นไหม เนี่ย คือแบบเครื่องหนีบผมไม่ได้กินผมเลย ลื่นมาก แล้วก็รีดง่ายมาก ว้าว เฮ้ย คือแบบ คือมันง่ายมากทุกคน แล้วก็แบบ ประหยัดเวลา ไม่ต้องมาเสียเวลาอารมณ์เสียว่ามันแบบว่ามันกินผมอย่างเงี้ย เออ ผมตรงดีแล้วหนึ่ง คือแบบ ตอนนี้คือชอบอะ และแล้วเราก็หนีบผมเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ ข้างนี้นะคะเป็นข้างที่เราหนีบผมด้วยเครื่องหนีบผม Cool A Styler ค่ะ นี่จะเห็นได้ว่าแบบ คือแบบจะเห็นได้ว่าผมจะมีความเงานะคะ เพราะว่าเขาปล่อย Ionic ออกมานะคะ เพื่อทำให้ผมนะคะเงานั่นเองดูสิทุกคน คือแบบผมเหมือนในโฆษณาแชมพูเลยคือแบบผมเงามากนะคะ ดูสิเนี่ยนะเห็นใช่ไหมเนี่ยข้างนี้เห็นไหมข้างนี้ยังเป็นแบบผมฟูๆสักๆอยู่นะคะ ไม่ได้เห็นแบบความเงาเหมือนข้างนี้เลยแต่ความข้างนี้เห็นความเงาอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมคือแบบมันตรงสวยมากทุกคนเนี่ย เปรียบเทียบได้เลยข้างนี้หนีบข้างนี้ไม่หนีบนะจ๊ะดูความแตกต่างของนางดูความปังของนางโอเคค่ะเราไปต่อที่ข้างนี้นะคะทำผมเป็นลอนค่ะ คือออยจะขอสารภาพบาปตรงนี้เลยนะคะว่าคือปกติออยจะทำผมเป็นลอนม้วนลอนเนี่ยออยจะใช้ที่ม้วนผมของเลอซาชาซึ่งเลอซาชาบอกเลยว่าคุณภาพของเขาดีมากแล้วเครื่องทำผมลอนเลอซาชารุ่นที่ออยใช้อ่ะ ก็คือแบบซื้อมาทุกคนคือน่าจะเกือบเกือบหกปีแล้วนะคะแต่นางก็สามารถใช้งานได้อยู่นะคะยังไม่พังเลยนะคะยังไม่เสียยังไม่ซ่อมใดๆทั้งสิ้นแถมทำลอนลอนก็ยังเป๊ะอยู่นะคะแต่ก็ยังว่าคือเลอซาชาคุณภาพเขาดีจริงแต่ก็ราคาเขาก็แอบส่งไปนิดนึงนะคะแต่ก็ขอบคุณที่แบบ หกปีห้าหกปีมั้งนางก็ยังอยู่กับเราอยู่นะคะเออ น้องก็ยังแบบว่าใช้งานได้ปกติยังไม่พังนะจ๊ะและจะขอสารภาพแบบว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องหนีบผมนะคะทำลอนผมนานมากเราก็ไม่รู้ว่า รอบเนี้ย เราจะทำลอน ได้ดีหรือเปล่าเพราะเราแบบห่างหายจากการทำลอนผมด้วยเครื่องหนีบผมนานมาก อ่า อุ๊ย เด้งแล้วหนึ่งค่ะโอเค ฝีมือเรายังได้อยู่ยังไม่ตกนะคะ ไปลอนที่สองค่ะ ด้วยคุณสมบัติของเจ้าเครื่องหนีบผมรุ่นนี้นะคะคือเขาจะทำให้ตัว body อะค่ะมันโค้งพอมันโค้งเนี่ยตอนที่เราหนีบผมนะคะมันจะทำให้เส้นผมของเราไม่ขาดนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เราลูดลงมาผมแล้วก็ผมเราก็จะโค้งไปตาม body ของเครื่องหนีบผมนะคะนี่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าแบบ น้องไม่สะดุดเลยเวลาเราลูดลงอ่ะผมไม่สะดุดไม่ติดขัดแล้วก็เครื่องมันอ่ะก็ไม่ได้กินผมเราทำให้ผมเราเจ็บทำให้ผมเราขาดเลย เฮ้ย อู้ อยากจะบอกว่าผมเราค่อนข้างที่จะยาวมากนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างลูกมันยาวจริงๆนะคะ คือมันยาวมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูชัดๆ นี่นะคะ คือตอนนี้ลุกขึ้นม้วนผมแล้วนะ เพื่อจะทำให้ท่านผู้ชม ได้เห็น ชัดๆ ทำไมออยถึงม้วนม้วนม้วนแล้วก็ทำน้องไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะล็อกน้องเส้นผมนั่นเองเพื่อไม่ให้ลอนเขาคายง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำม้วนแล้วเนี่ยลอนมันยังร้อนอยู่นะคะ ไปสางๆออกมันจะทำให้ลอนไม่ทนแค่นั้นเอง อยากจะบอกว่าเวลาออยทำผมลอนนะคะ ออยไม่เคยฉีดสเปรย์หรือน้ำหรือพวกน้ำมันใส่ผมล็อกลอนผมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เคยเลย แต่ลอนผมจะอยู่กับออยอะสองถึงสามวันเลย เฮ้ อุ้ยสวยนะ คือลอนแบบสวยอะ คือตั้งแต่ทำมาแบบหลายช่อแล้วนะ คือแบบผมยังไม่ติดยังไม่สะดุดเลยทุกคน ว้าว ว้าว <laughs> คือแบบค่อนข้างที่จะพอใจกับลอนผมมาก เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะฝั่งนี้ก็เป็นลอนผมที่เราม้วนด้วยเครื่อง หนีบผมนะคะของ Cool A Styler นะคะ ส่วนข้างนี้นะคะก็เป็นข้างที่เราหนีบตรงนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถหนีบตรงได้นะคะ แล้วก็ม้วนลอนได้ แต่ตอนนี้เราจะมาสางลอนออกนะคะ เพื่อแบบ ว้าว เฮ้ย ฉันชอบลอนนางอะ ว้าว คือดูทุกคนคือแบบ ลอนนางปัวปังมาก เนี่ยค่ะ คือแบบตอนนี้ก็อาจจะดูตลกตลกหน่อยเพราะว่าผมด้านนี้ตรงผมด้านนี้เป็นม้วนนะคะ อ่ะเราจัดทรงผมกันเสร็จแล้วนะคะ คือเนี่ยลอนทุกคนลอนเนี่ย คือแบบเห็นได้แล้วอะคือทุกคนลอนเนี่ย พอเห็นแล้วแบบมีความมั่นใจมาก มีความมั่นใจว่านางจะอยู่ทรงอย่างต่ำๆเลยคือสามวันนะคะอย่างต่ำๆเลยคือสามวัน แล้วเนี่ย คือปกติอะ ออยเป็นคนที่ชอบม้วนผมนะทุกคน เป็นคนที่ชอบม้วนผม เพราะว่าชอบแบบคือแบบถ้าผมตรงมันก็จะแบบคือเป็นคนผมตรงแล้วผมฟูไม่สวยบอกเลย ถึงจะไปหนีบที่ร้านนะคะ มันก็จะตรงพอผ่านไปอีกวันหนึ่งนะคะพอตื่นเราตื่นนอนขึ้นมามันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบฉันรู้สึกว่าฉันชอบผมลอนดีกว่า มันดูมีชีวิตชีวานะคะ แต่พอมาเจอเจ้า Cool A Styler นะคะ เรารู้สึกเหมือนผมเขามีชีวิตอะ ออยรู้สึกเหมือนว่าผมเขามีชีวิตนะคะเนี่ย ดูแบบดูไม่แข็งกระด้าง ดูมีชีวิตชีวา ดูไม่ได้ตรงแบบทื่อจนเกินไปนะคะ ดูแล้วแบบ ดูแล้วละมุนทุกคนฉันไม่สามารถอธิบายได้ฉันรู้แต่ว่าเวลาที่ฉันทำผมตรงนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าผมมันดูทื่อๆผมมันไม่มีชีวิตชีวา มันไม่ดูแบบมีตรงแบบมี volume อะเออพูดง่ายๆอะก็คือแบบแต่ผมอย่างแต่หลังจากที่ออยทำเครื่องนี้แบบผมดู soft ตรงแบบมีชีวิตชีวา ตรงแบบ คือเขาไม่ได้แห้งอะตรงแบบมีน้ำหนักอะดิเนี่ยเห็นปะคือแบบรู้สึกว่าโอเคกับเครื่องนี้มากนะคะ รู้สึกแบบโอเคกับเครื่องนี้มาก แล้วก็ส่วน ผมลอนนะคะ วันนี้ คือออยอาจจะทำลอนที่ น้องลอนเล็กหน่อยนะคะ ปกติออยก็ชอบลอนใหญ่ แต่ว่าออยอยากรู้ว่าเฮ้ยแบบคืออยากรู้ความเด้งของลอนอะสรุปคือน้องเด้งมาก บอกเลยว่าน้องเด้งมาก โอเคค่ะ ถ้าใครนะคะ สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่อันนี้ออยซื้อที่ Shopee บอกเลยว่าตัวนี้ราคาหลักร้อย บอกเลยว่าราคาหลักร้อย ออยซื้อในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ออยซื้อในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นางลดจากราคาพันกว่าบาท พันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ลดจากราคาพันกว่าบาท เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บอกเลยว่าคุณภาพของนางหลักร้อยแต่ คุณภาพนางเหมือนสินค้าหลักพันนะคะ คือก่อนอันนี้บอกเลยว่า เป็นทาสของ เลอซาชาบอกเลยว่าเครื่องหนีบผม เครื่องม้วนผมเป็นทาสของเลอซาชาแต่ด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป เราอยากได้สินค้าที่ราคาถูกลงแต่คุณภาพมันก็ยังเทียบเท่ากับ counter brand หรือว่าเทียบเท่ากับสินค้าที่ราคาหลักหลายพันนะคะ ซึ่ง A Cool Styler ก็สามารถตอบโจทย์ออยได้แล้วออยก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องคนนี้แหละคือน้องรักคนใหม่ของเราที่จะเก็บในกลุ่มเพื่อจะทำทรงผมให้เรานะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็นั่นแหละค่ะ สามารถ search หาได้ใน Shopee นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าออยจะมาแกะกล่องรีวิวอะไรค่ะ ก่อนที่จะจากกัน ก่อนที่จะจากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ